ปลาเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะ เอานี่ลงอุ่นนะคะ นี่เป็น นี่นะ ลักษณะเนี่ยคือซอส ผงปรุงซอสสำเร็จรูปสำหรับทำ ราดใน ปลานะคะสำหรับราดอาหารนะคะ สำหรับราดแซลมอนนี่นะทุกคน คนให้เขาเหนียวนะคะ อันนี้เป็น ซอสแบบสำเร็จรูปนะคะทุกคน สำหรับ แซลมอนโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะเหนียวเหนียวข้นๆเนาะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะทุกคน แซลมอนวันนี้2ชิ้นนะคะเพราะว่าเรา นี่จะทานเป็นอาหารกลางวันของเรานะคะเพื่อนๆ นะคะประมาณนี้ ไม่ค่อยสวย จาน ตัวนี้นะคะ คือ นี่ก็จะเป็นรวมมิตรนะคะมีข้าวโพดถั่วลันเตาแครอทนะคะ จากนั้น นี่นะคะ ก็จะราดไปเลยทุกคนเดี๋ยวขอใช้ช้อนก่อน ชัดไหมเอ่ย นี่เลยนะ ราดไปเลยนะคะ ทุกคนนะคะวันนี้ รสชาติก็จะแบบ เปรี้ยวๆนิดนึง โอ้โหทุกคน ทุกคนมีอาหารของเราอาหารลดน้ำหนักของเรานะคะง่ายๆเนาะเราก็จะทานคู่กับสลัดด้วยนะทุกคน สเต็กปลา แซลมอนของเรา เราก็จะทานคู่กับสลัดนะคะสลัดของเราก็โรยเกลือนิดนึงนะคะทุกคน พริกไทยดำนิดนึงนะคะ เยอะนะ ก็น้ำมันมะกอกนะคะทุกคน น้ำมันมะกอกขาดไม่ได้นะ แค่นี้พอแล้วนะคะ1 ช้อนชานะทุกคน โอเค อันนี้เองค่ะอาหารของเราวันนี้นะ โอเค